สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับอุ๋มพยากรณ์ เดี๋ยวมาดูกันสิคะว่า ถ้าเกิดท่านไปหากินต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ จะมีแนวโน้มเป็นยังไงบ้าง มองไม่เห็นคิ้วเลย <laughs> เทพล่า มีไฟด้วย ถ้าเราเป็นทอมจะมีใครมาชอบเราไหม คือดาบเนี่ย ไม่รู้ว่าใจปิดกั้น ตั้งกำแพง ไม่คิดจะไป หรือแน่วแน่ที่จะไปแน่ๆ อ่ะ เดี๋ยวดู หรืออาจจะเจออุปสรรค ต้องขยาย ใส่ต้องนั่งคุยกันยาว 6 โมงเย็นไหม <laughs> ไม่ใช่ละ ว้าว ว้าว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  เดินทางไฟล์กลางคืนน่ะ ดี กูรอด แต่เหนื่อยหน่อยนะ แต่ถ้าจะไปอยากให้ไปแบบถูกต้องนะ บอกเลย ไม่ว่าที่ไหนที่ใดก็ตาม ถึงจะอยู่ดีกินดีนะ เพราะว่าไปแล้วมันจะว้าเหวนะ เคว้งคว้าง หูเงินเป็นกอบเป็นกำมากอ่ะ โอ้ บางทีอาจจะต้องไปไปกลับกลับ หรือเปล่า หรือเปล่า ได้อยู่ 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 ฐานะจากเดิม มัน up level ขึ้น มัน up level ขึ้น นะ โอ้ จากมีแบบไปแค่10 บาท มันกลับมาเยอะกว่านั้นอ่ะ นะ มีเป็นชิ้นเป็นอัน ถ้ารู้จักเก็บออมนะ โอ้ แต่ไปได้ช่วงหนึ่ง ไปได้ช่วงหนึ่ง เดี๋ยวก็มีอันต้องกลับ มีอันต้องกลับ แต่ อย่างที่บอกแหละ ต้องไปให้ถูกต้อง ถ้าไปไม่ถูกต้องบอกเลยไม่ผ่าน ไม่ผ่าน ติดแงก ไปไม่ได้ นะคะ ไม่ว่าที่ไหนก็แล้วแต่ นะ แล้วก็ถึงแม้จะเข้าไปได้ ก็โดนดีดออกมาอยู่ดี นะ เตือนไว้ก่อน จะได้แบบไม่ต้องมาถามกัน <laughs> อ้าว เอ๊ะ ยังไง เอ๊ะ ยังไง นะ ไปอ่ะ โอ้ดีดีไปอะได้เงินดีแต่ต้องไปให้ถูกไปโหเด่นเลยอะ The Star ใบแรกเลยบิน flight กลางคืนดี ถ้าไปได้บิน flight กลางคืนนะคะ <laughs> จะบอกว่า มันมีเกณฑ์จะข้ามน้ำข้ามทะเลอะนะขอพระแม่คงคาขอถ้าคิดอยากจะไปนะขอบอกแผ่นดินเกิดเราหน่อย และบอกแผ่นดินเกิดของฝั่งเขาหน่อย ว่าเราอยากจะไปทำมาหากินสร้างเนื้อสร้างตัวเนี่ย Wheel of Fortune ขึ้นขนาดเนี้ยมีเกณฑ์ได้ไปด้วยแต่อาจจะต้องวนไปวนมาหรือเปล่านะคะ หาข้อมูลให้ดีให้ถ่องแท้ให้ชัดเจนทุกสิ่งทุกอย่าง ไปแล้วให้พร้อมที่สุด เพราะว่ามันจะไม่พร้อมที่สุดมันอาจจะมีอะไรที่เขาเรียกว่ามันทุลักทุเลนิดนึงนะ ในเมื่อเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมแล้วนะคะมันก็อาจจะยังมีอะไรที่มันยังบกพร่องอยู่เพราะฉะนั้นหา ลิ้นพันกันละ <laughs> หิวข้าวหาข้อมูลให้ดีๆหาข้อมูลให้ดีๆเพราะว่าพอไปเนี่ยมันมีเรื่องต้องต่อสู้ฝ่าฟัน มันไปแล้วไม่ใช่ว่าไปนั่งนั่งนอนนอนอยู่เฉยๆได้นะ มันมีอุปสรรคปัญหาอะไรรออยู่เหมือนกันแต่จากที่มันไป แล้วไปตัวเนี่ยไปแต่ตัวเปล่าๆอย่างเงี้ย นะไม่มีอะไรเลยมีแต่ไม้มีแต่ความหวังไปเนี่ยมันกลายเป็นไปแล้วมันได้นั่งบัลลังก์ ไปแล้วได้นั่งบัลลังก์ไปแล้วมีเงินไปแล้วมีงานให้ทำอ่ะแต่บอกแล้วว่าให้ มีการได้ศึกษาพัฒนาตัวเองเพิ่มขึ้นกว่าเดิมด้วยนะบางคนอ่ะ ไปเจอคนช่วยไปเจอคนดีเนี่ยมีเงินมีทอง นะคะเนี่ย มีอาวุธติดกายเขาเรียกว่ายังไงล่ะมันเหมือนมันได้พัฒนาตัวเองมีประสบการณ์มากขึ้นมีศักยภาพในตัวเองที่มันมากขึ้นสูงขึ้น นะขอให้ เขาเรียกว่า ไปแล้วให้รับผิดชอบไปแล้วให้รับผิดชอบอย่ารับผิดชอบแบบเด็ก นะคะถือไม้อยู่อันนี้แล้วทำแบบว่าอยากจะทำบ้างไม่ทำบ้างไม่มีวินัยอย่างนี้ไม่เอานะไปแล้วให้มั่นคงให้มั่นคง มันมีเกณฑ์ที่บอกไงบอกว่าถ้าไปไม่ถูกต้องเนี่ยเดี๋ยวมันจะถูกดีดออกมา มีเกณฑ์เหมือนกันที่บางคนอาจจะคิดจะไปแต่ว่าอาจจะล้มเลิก หรือมีเกณฑ์ถูกล้มเลิก นะคะ ติดแงกไปไหนไม่ได้ แล้วกลายมันอาจจะแย่กว่าเดิมแล้วอาจจะแย่กว่าเดิมเพราะฉะนั้นก่อนจะไปหาข้อมูลให้ดี ตัดสินใจให้ดี คอนแทคคนให้ดีดูให้มันเคลียร์ ทุกอย่าง ถูกต้องชัดเจนแจ่มแจ้งแล้วไป จะได้เงินได้ทองได้ทรัพย์สินกลับมาเป็นถึง Empress เลย หรือจะเลือกนั่งอยู่ประเทศไทยก็รวยไม่แพ้กันอยู่ดีเหมือนกัน ขึ้นอยู่กับแล้วแต่แต่ละคนจะบอกเลยว่าถ้าเกิดไปแล้วก็ดี ไปแล้วก็ดี เนี่ย เงินก้อนเบ้อเร่อเลย ไม่ได้ไปแล้วกลับมามือเปล่า นะ จากที่แบบเนี่ยเห็นไหมได้เงินกลับมาเนี่ยดูดิเผลอๆได้รถด้วย ได้รถได้อะไรมีทรัพย์สิน นอน สบายๆมีอะไรให้กินให้อยู่อย่างสุขสบายเลยอะนะ แต่ต้องทำให้ถูกต้องชัดเจน ถ้าไปไม่ถูกต้องบอกเลย เสี่ยงสูงมาก จ้ะ